ขนมน้ำเต้าหู้ครับคุณผู้ชมเคยกินกันหรือเปล่า
ค่ะ เคยไหมคะ ค่อยๆคนไปนะคะ นี่เขาจะได้เหนียวๆขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ขนมของคุณยาย
ทำไม่ยากเลยนะครับผมว่า
นิ่มๆ
อ๋อนิ่มๆสวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันแล้วนะครับวันศุกร์ครับห้าโมงเย็นผมกับแม่ก็มาหาคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ
ค่ะ มา มาทุกวันศุกร์เลยนะคะ
สำหรับเมนูที่ไม่ใช่กับข้าว
ค่ะ
ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เราจะมาเจอกันอย่างเงี้ยตลอดจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์
ค่ะ
อืม
แล้ววันศุกร์ก็จะมีขนม
ตอนห้าโมงเย็น
ค่ะ
อืมวันนี้ทำอะไรแม่นี่
วันนี้ท่านผู้ชมเคยกินไหมคะ แต่คุณยายทำบ่อย คุณยายอยู่บ้านคุณยายไม่รู้จะทำอะไรกินก็มันมีอยู่ในตู้เย็นบางทีก็ยายก็เอามาดัดแปลงกิน
อะไรอ่ะ
ขนมน้ำเต้าหู้
ขนมน้ำเต้าหู้
ค่ะ
โอ้ผมนึกว่ากะทินะเนี่ยอันเนี้ย
น้ำเต้าหู้ค่ะ บางทีลูกซื้อมาให้สองถุงสามถุงอะไรตู้เย็นยายไม่รู้จะทำอะไรยายก็ลองทำไปเรื่อย แต่มันอร่อยนะคะ
อืม
มัน
ขนมน้ำเต้าหู้
ค่ะ แต่มันอร่อยมาก ท่านผู้ชม
อ๋อ
น้ำเต้าหู้ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ อันนี้
ครับ
แล้วก็อันนี้มะพร้าวขูดนะคะ มะพร้าวขูดสดๆนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ก็จะมีสีเขียวนิดหน่อยนะคะ
สีผสมอาหาร
ค่ะ สีผสมอาหารนะคะ แล้วก็นี่ผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ
เท่านี้เลยครับ
ค่ะ มีแค่นี้เลยนะคะ มาค่ะ
โอ้น่าลองครับ
เดี๋ยวคุณยายจะเทน้ำเต้าหู้ลงไปก่อนนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะเอาผงวุ้นใส่ให้เขาละลายก่อนนะคะ
ขนมน้ำเต้าหู้ครับคุณผู้ชมเคยกินกันหรือเปล่า
ค่ะ เคยไหมคะ ถ้าใครไม่ ถ้าใครมีใบเตยก็ใช้ใบเตยก็ได้นะคะแต่
จะบอกตรงๆผมไม่เคยเห็นนะครับ
หาลูกไม่เคยกินหรอกค่ะ บางทียายอยู่บ้านยายก็จะทำลองทำไปเรื่อยแหละยายอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราคนให้เนื้อวุ้นละลายก่อนนะคะ สักแป๊บหนึ่งนี่ค่ะ คุณยายคนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ คุณยายก็จะปล่อยทิ้งไว้สักห้านาทีนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นเขาละลายเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ
มาห้านาทีผ่านไปแล้วครับ
คุณยายพักไว้ห้านาทีแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดแก๊สกันเลยนะคะ
อืม
ตั้งเลย
เราพักไว้ทำไมแม่ให้เขาเซ็ตตัวเหรอ
ให้ให้ผงวุ้นมันละลายค่ะ
อ๋อ
อันนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าน้ำเต้าหู้เรา
หวานปกติเออ
ซื้อมาหวานปกติอยู่แล้วนะคะ เราไม่อยากหวานมากนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย เดี๋ยวเราก็คนให้ผงวุ้นละลายไปเรื่อยๆนะคะ
คนไปสักพักเหมือนเขาจะแบบ
น้ำ
เออ
วุ้นเขาละลายแล้วไงคะก็เลย
วุ้นละลายเหมือนมีมวลขึ้นมาเนาะแม่เนาะ
ก็ ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งนั่นแหละ เต้าหู้ยายเริ่มเดือดแล้วนะคะช้อนฟองทิ้งได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้ามันมีฟองอยู่เวลาเราเทใส่พิมพ์แล้วมันจะไม่สวยนะคะ
อืม
เราก็เอา ฟองออกให้หมดเลยค่ะ ช่วงรอนะคะมาเดี๋ยวคุณยายจะ ผสม แป้งอันนี้แป้งข้าวโพดนะคะสองช้อนโต๊ะก็ละลายน้ำนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำเต้าหู้ยายเดือดแล้วนะคะนี่คุณยายก็ค่อยๆใส่แป้งตอนใส่แป้งต้องคนด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวแป้งเราจะนอนก้น นี่ค่ะ ค่อยๆคนไปนะคะนี่ค่ะ
แป้งข้าวโพดครับ
แป้งข้าวโพดนะคะนี่เขาจะได้เหนียวๆขึ้นมานะคะ
นี่ เหนียว เหนียวข้นเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนเลยนะคะเวลาเราใส่แป้งนี่ไงคุณยายลดไฟไว้แล้วนะคะ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งเราจะไหม้ก้น มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะใส่สีลงไปนะคะ เราก็ใส่พอประมาณนะคะไม่ท่านผู้ชม นี่ค่ะ เราก็จะใส่ประมาณนี้พอ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเขาจะเขียวมากเขียวน้อยนะคะนี่ค่ะ ถ้าท่านท่านผู้ชมชอบเขียวมากก็ใส่มากนะคะ
โอ้เหมือนใบเตยเลยแม่
<laughs> แค่นิดเดียวก็เขียวเยอะแล้วนะคะนี่ เราก็คนไปเรื่อยๆให้สีเขาละลายให้หมดนะคะ
อืม สีสวยดีครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมใส่แค่นี้ก็เขียวปื๋อเลยนะคะ <laughs> คุณยายกล่าวว่าจะเอาเขียวนิดเดียวนะคะเนี่ย อืม นี่ค่ะ
อ๋อ
นี่เราก็พอเลยนะคะปิดแก๊สเลยค่ะ
ปิดแก๊สได้เลยครับ
นี่ค่ะ
แล้วเรากินยังไงอะแม่
แล้วก็ตัดเป็นชิ้น
จะเป็นชิ้น
ค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่พิมพ์นะคะก็เหมือนเราทำวุ้นนะคะพอเขาเย็นตัวแล้วเราก็ค่อยตัดนะคะ
อ๋อ ใส่พิมพ์ครับคุณผู้ชมผมก็นึกว่าจกกินกันอย่างนี้เลย
ค่ะ ไม่ค่ะ <laughs> เพราะเพราะลูกยังไม่เคยเห็นคุณยายทำนะคะ
อืมไม่เคยครับไม่เคยจริง
มาค่ะวันนี้คุณยาย มีอันนี้นะคะ
ๆนี่เราใช้พิมพ์นะครับ เทใส่พิมพ์แบบนี้เลยครับ ขูดออกให้หมดเลยเนาะ
ค่ะ ยายจะพูด
จะได้ครับคุณผู้ชม
เสียดายก้นๆนะคะนี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวคุณยายจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะเดี๋ยวคุณยายจะไปเปิดพัดลมพักให้เย็นก่อนนะคะแล้วค่อยมาตัด เดี๋ยวเราค่อยโรยมะพร้าวข้างทีหลังนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณยายไปพักเย็นก่อน
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ มาครับตอนนี้เราก็พักให้เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่
นี่นี่ค่ะขนมของคุณยาย
อ่า
เซ็ตตัวแล้วนะคะแข็งแล้วนะคะมาค่ะคุณยายจะตัด คุณยายจะตัดตรงไหมคะเนี่ยวันนี้ อ่า
สายตาแม่ระดับพระการ
<laughs> ลูกชอบแซวมากเลยค่ะ
นี่ อยู่กันในครัวครับคุณผู้ชมหาเรื่องคุยกันเล่น นี่สวยมากเลยครับมีทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ครับคุณผู้ชม
<laughs>
ดูแม่ตัดครับแหมแหมมีความลังเลนะครับ
สาม เอา เอาสาม
เนาะสามเนาะ
ค่ะ
กำลังงาม ทำไม่ยากเลยนะครับผมว่า แล้วก็เป็นของกินเล่นเพลินๆได้เลย เดี๋ยวต้องลองชิมดูไม่เคยกินจริงครับแบบเนี้ย
ลูกไม่เคยกินหรอกค่ะ เพราะคุณยายไม่เคยทำให้ลูกกินคุณยายกินเองเพราะลูกไม่ค่อย เพราะลูกไม่ค่อยชอบกินขนมกัน <laughs> นี่ค่ะ
กลัวครับบ้านนี้กลัวเบาหวานมาก โอ้ แต่จริงๆสองถุงห้าร้อยมิลลิลิตร ก็ได้เยอะอยู่นะครับ
ค่ะได้เยอะอยู่ค่ะ
น้ำเต้าหู้ก็ซื้อแถวบ้านเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมที่ไปเอามานี่ มาแล้วครับ
หนึ่งชิ้นนะคะคุณยายก็จะโรยมะพร้าวนิดหน่อย ถ้าใครมีมะพร้าวแบบที่อบฟันนั้นก็ได้นะคะนี่คุณยายมีมะพร้าวสด
อืม
นี่ค่ะ
ดูเป็นนิ่มๆนะครับเนี่ย
นิ่มๆ
อ๋อนิ่มๆเหมาะดีครับคุณผู้ชม กินเพลินๆนะครับ
<laughs> เดี๋ยวคุณยายแคะก่อนนะคะ ไอตัวแซะเรามันนิ่ม <laughs> เดี๋ยวคุณยายต้องหาซื้อตัวแซะนะคะ แซะของเรานิ่มแซะไม่ได้ค่ะ
อันนี้เขามีความแข็งของเขาใช่ไหมแม่
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
มืองัดไม่ได้อะแม่
ได้โย
แม่ก็กลัวแตกนะครับ
นี่ค่ะ
อืมแล้วก็โรยมะพร้าวเท่านั้นเองครับ
นี่ค่ะ คุณยายตัดชิ้นไม่เท่ากันนะคะท่านผู้ชม อย่าว่ากันนะคะ
เป็นธรรมชาติดีครับแม่
<laughs> นี่ค่ะ
นี่อีกอันแม่
อ้าวอีกอันหนึ่ง
อืมเหมือนเหมือนขนมแบบแนวใบเตยใบเตยแม่
นี่นะคะ ค่ะ อ่านี่ค่ะ
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับผม
แต่เมื่อก่อนยายทำกินเอง ลองทำกินเองนะคะ ไม่โรยมะพร้าวหรอกค่ะ ทำแบบนี้เลย
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ขนมน้ำเต้าหู้สูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะ นี่คุณยายขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ
ขนมเขียวๆครับ
ขนมเขียวๆค่ะ
แต่ในนี้คือน้ำเต้าหู้แท้ๆเลยนะครับ โอ้โห
ไม่มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลธรรมชาติเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เนื้อ เนื้อของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นิ่มๆนะคะ นี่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 
อืมเราไม่ได้ใส่น้ำตาลครับ แต่ร้านใส่ให้มาแล้ว
อืมอืมอร่อยค่ะ กินคู่กับมะพร้าวนะคะ แล้วก็ความหวานของเขาก็จะหวานนิดๆ เขาก็จะมีกลิ่นของถั่วเหลืองเขาแหละ เพราะว่ามันเป็นน้ำเต้าหู้นะคะ
อืม อื
อร่อยค่ะ
ม โอ้โห
เนี่ย
ดูสีครับคุณผู้ชม น่ากินนะครับแบบเนี้ย มาครับคุณผู้ชม ลุยกันเลย ไม่เคยกินจริงๆบอกตรง
ลูกไม่เคยกินนะคะอร่อย อร่อยค่ะ
ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ อ๋อ มันก็กลิ่นน้ำเต้าหู้แหละ
แล้วเวลาเรากัดคู่กับมะพร้าว มันจะออกหอมมะพร้าวแล้วมะพร้าวก็จะหวานหวาน
อืม แบบนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
เราก็จะเอาหวานปกติเพราะว่าเราไม่ได้เพิ่มน้ำตาลเลย เพราะว่า
มันแปลกดี
น้ำเต้าหู้ใช่ น้ำเต้าหู้เขาก็จะหวานของเขาอยู่แล้ว
อืม แปลกดีครับ เอาไว้กินเล่น
อืมใช่บางทีลูกไม่อยู่บ้านนะ คุณยายไม่รู้จะทำอะไร คุณยายก็จะทำ แต่ไม่ใส่สีไม่ใส่อะไรนะคะ ไม่มีมะพร้าว
อืม
คุณยายก็จะทำใส่วุ้นใส่แป้งเนี่ยแหละค่ะ อร่อย
ตานะครับ ตาชอบกินของหวานอะไรพวกนี้
ค่ะ
แต่ก็เหมาะดีนะครับคุณผู้ชม
ไม่หวานมาก
ถ้ามีโอกาสนะครับ ลองไปทำดู
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมีใบเตย
ได้ลองกินหลากหลายด้วย
มีใบเตยใช้ใบเตยก็ได้นะคะ ไม่ต้องใช้สี ตอนนี้ใบเตยของคุณยายมันไม่มีใบนะคะ คุณยายก็เลยใช้สี
อืม
ผสมอาหารนิดนึง
แต่มันแปลกดี
อ่าแปลกใช่ไหมไม่เคยกินรู้ไหม
ผมไม่เคยกินแบบนี้แต่รสชาติมันก็คือมันก็น้ำเต้าหู้นั่นแหละครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แค่เขามาเป็นแท่งเป็นก้อนอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะท่านผู้ชมไม่รู้จะทำอะไรกินก็แบบนี้แหละค่ะง่ายๆดีนะคะแล้วก็ธรรมชาติดีนะคะ
อร่อยดีได้ประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
อืม
ได้ประโยชน์ด้วย
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะอร่อยดีแล้วครับ
ค่ะ
ลองไปทำกันดูขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้ขนมน้ำเต้าหู้ของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับ เป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงกาแฟแม่นะครับ กด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ